ให้กำลังใจน้องปิ่นนครสวรรค์ด้วยนะคะ
ไปไลฟ์ใน Facebook บ้างเป็นครั้งคราวนะครับ ตอนนี้ขอไลฟ์ใน อี นะครับ
กระเป๋าเสื้อผ้าอยู่ที่โรงแรมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
ไปพุงมือถือค่ะโบกมือได้วิดีโอค่ะ โอเค โบกมือได้ค่ะ
น้ำมนต์มิสแกรนด์ประจวบคีรีเอ็กเอ็กเอ็ก
วันนี้ชุดน้องบัญญัติกับคุณแม่มีเรื่องเล่าเพราะว่าเป็นครอบครัวข้าราชการ คุณแม่ก็เป็นครูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่ร้องไห้ตั้งแต่เห็น
พูดถึงความรู้สึกวันนี้หน่อย